โอ้ย
สวัสดีนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูทรายเหมือนเดิมค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องการหาผลคูณของจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนที่มีสามหลักนะคะ วันนี้หนึ่งหลักกับสามหลัก แต่ก่อนอื่นนะคะอ่าเรามาทบทวนค่ะ ทบทวนการคูณกันสักนิดนึงนะคะครูมีอ่าเกมให้เล่นนะคะ เขาเรียกว่า crossword ก็คือเป็นการเติมตัวเลขให้ถูกต้องนะคะ ในช่องว่างที่หายไปนะอ่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวทุกคนลองดูนะ ใครสามารถตอบได้เนี่ยตอบครูได้เลย ว่าช่องไหนสามารถเติมได้บ้างอ่ะลองดูสิคะอ่ะมีใครได้ช่องไหนบอกก่อนได้นะคะ ดูช่องที่หายไปค่ะ อันไหนที่ได้เติมได้ก่อนบอกมาก่อนได้เลยนะคะ ใครเจอแล้วบ้างคะ มีไหม เจอไหมเจอไหม ไม่มีใครเจอเลยเหรออ่าเพนกวิน เพนกวินจ๋าเพนกวินเจอช่องไหนจ๊ะ ช่องไหนจ๊ะ
อันนี้
อ่าอันไหนจ๊ะบอกบอกบอกอ่านมาเลยค่ะว่าอะไรคูณอะไร
เออเอาอันไหนดี
อันไหนที่สามารถบอกได้
ด้านหน้าตรง
ด้านหน้าตรงนี้เหรอ
ไอ้ช่องแรกสุดอ่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า ช่องแรกสุดต้องเติมอะไรคะ
ใส่สอง
อ่า ใส่สองตรงนี้ถูกไหม เพราะว่าสองคูณสิบเอ็ดแล้วจะได้ยี่สิบสองเก่งมาก อ่า มีใครเจออีกไหมคะ เจอตรงไหนอีกไหมคะ ที่สามารถเติมได้ พอเป็นกวิน
หนูเจอแล้ว
อ่า ใครเอ่ย ใครเอ่ย
หนูเจอแล้ว
ชื่ออะไรจ๊ะครูไม่เห็นเลย
เจอแล้วครับเจอแล้ว
ใบขิงเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
อ่า ใบขิงเจอตรงไหนคะ
ตรงเป็น
สาม กับ
สามคูณ
สาม
สามคูณอะไรนะคะ
คูณสิบสองเท่ากับสามสิบหกค่ะ
ได้ถ้า โอเค สามสิบหก อ่า ต่อไปน้อง
เจอแล้วครับ
เมื่อกี้น้องน้องก้าวใช่ไหมครับ
เจอแล้ว
น้องก้าวเปิดกล้องด้วยครับ เจอตรงไหนครับ น้องก้าว
สองคูณเจ็ดครับ
สองคูณเจ็ดได้เท่าไหร่คะ เอาลืมแล้ว
สิบสี่ครับ
สิบสี่โอเค สองคูณเจ็ดได้สิบสี่เก่งมากอ้าวใครเจออีกบ้าง ใครเจออีกบ้าง พอมีคนตอบได้เนี่ย เราก็จะหาได้เรื่อยๆลูก อ่ามีอีกไหม เปิดไมค์ตอบเลยลูก น้องปลื้ม น้องปลื้มได้ตรงไหนลูก อ่าน้องปลื้มเปิดไมค์เลยได้ตรงไหนครับ
ไม่ไม่ไม่
น้องปลื้มยกมือใช่ไหมลูกน้องปลื้มตรงไหนลูก
ไม่ไม่
ตรงไหนจ๊ะ อ่าบอกมาเลยน้องปลื้มอะไรครับ
ห้าคูณ
ห้าคูณ ตรงนี้ยังไม่ได้ลูกเพราะว่าอะไรคะ มันยังไม่มีอะไรเลยนะคะ สิ่งที่ต้องหาตอนนี้คือ
ห้าคูณสาม
เจอแล้วครับ
สิบสี่คูณอะไรแล้วได้
เจอแล้ว
สาม
สี่สิบสอง
สามค่ะสาม
อ่าคูณสามเก่งมาก
สาม
อ่า ต่อไปค่ะ พอเราได้สามตรงนี้แล้ว
สิบห้า
อ่า ห้าคูณสามได้สิบห้านั่นเอง
สิบห้า
โอเค เหลืออีกสองช่องค่ะ เหลืออีกสองช่อง
สามคูณสิบห้า
สามคูณสิบห้าได้เท่าไหร่จ๊ะ อ่า ยากนิดนึงเนี่ย
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
หนูได้
โอเค ช่องสุดท้าย ใครจะตอบช่องสุดท้าย
ไม่มีใคร
ใครเอ่ย โจโจได้ไหม ช่องสุดท้าย สี่สิบห้าคูณอะไรได้เก้าสิบ
ครูออกไปเครื่อง ครูออกไปเอาเครื่องคิดเลขแป๊บนึงนะ
โอ้ ไม่เอาอะไรขี้โกง คิดเอง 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 อ่า อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ไหนลองดูซิ สี่สิบห้าคูณอะไรได้เก้าสิบ
จี
คูณอะไรได้เก้าสิบ
เก้าสิบ
ลองดูซิ ลองดูซิ ใครได้บ้าง
สี่สิบห้าเหรอคะ
คูณอะไรจ๊ะ
หนูเดา
สี่ห้าคูณห้าเหรอครู
เราว่า อ่า เฉลยนะ คูณสอง
สี่สิบห้า คูณสอง
อ่า คูณสองนั่นเอง เก่งมากครับ เก่งมากครับ สี่สิบห้าคูณสอง
คุณซอครับ
อันนี้เป็นการทบทวนครับผม
คุณซอครับ ไม่ หน้าที่เท่าไหร่อ่ะ
อ่า ยัง อ่า ตอนนี้เราเล่นเกมกันเฉยๆครับ ยังไม่ได้เปิดหน้าไหนนะครับ โอเคไหม อ่า ทีนี้อ่าทบทวนกันพอหอมปากหอมคอนะคะ
โอเค
เดี๋ยวเรามาทวนของเมื่อวานนิดนึงค่ะ ของเมื่อวานเป็นการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับหนึ่งร้อยถึงเก้าร้อยและ หนึ่งพันถึงเก้าพันใช่ไหม จำได้ใช่ไหมคะเมื่อวาน
ครูมีการบ้านไหม
เมื่อวาน
ครูนี่มีการ
มีค่ะ มีค่ะ เมื่อวานจำได้ใช่ไหมคะ อ่า
ไม่ครับ
มีคนส่งงานมาเรียบร้อยแล้ว ถูกต้องด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่ง น้องดูข้อที่หนึ่งนะคะ
คือใคร
ทวนนิดนึง สี่คูณห้าร้อย เวลาเราคูณ เราคูณแค่ตัวไหนลูก จำได้ไหม
คูณแค่ห้ากับสี่ค่ะ
คูณแค่ห้า เนี่ย คูณแค่สี่กับห้าแค่นี้ สี่กับห้าได้เท่าไหร่ สี่คูณห้าได้เท่าไหร่คะ
สองพันค่ะ
ยี่สิบ
ได้เท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบสี่คูณห้า
สองพัน
ยี่สิบ
อ่า ยี่สิบ พอยี่สิบปุ๊บ เราค่อยเติมศูนย์ไปข้างหลังอีกกี่ตัว
สองตัว
สองตัว
สอง
เพราะห้าร้อยมีศูนย์สองตัวเห็นไหม แล้วค่อยเติมไปสองตัว จากนั้นคำตอบของเราก็จะได้สองพันนั่นเองง่ายไหม
สอง พัน
อ่า นี่ของเมื่อวานนะ
ห้าค่ะ
อ่า อีกสักข้อหนึ่งทวนนะคะ ข้อ ข้อหก อ่า ข้อหก เจ็ดคูณแปดพัน เราก็แค่เอาอะไรมาคูณกันก่อนคะ เอาอะไร
เอาเจ็ดคูณแปด
แปดคูณเจ็ด
เอาเจ็ดคูณกับแปด คูณกันแค่นี้ก่อน
แปด
ห้าสิบหกแล้วเติมศูนย์สามตัว
อ่า เจ็ดคูณแปดได้เท่าไหร่คะ
ห้าสิบหก
ห้าสิบหก
อ่า แล้วจากนั้นเติมศูนย์ไปกี่ตัว
สามตัว
สามตัวคำตอบที่ได้ก็จะกลายเป็น
เก้าพัน
ห้าหมื่นหกพันเติมจุลภาคให้ถูกนะคะสามจำนวนแล้วค่อยเติม อ่ะอีกสักข้อหนึ่งอีกสักข้อหนึ่งข้อสามอ่ะข้อสาม
สามหมื่นห้าพัน
ห้าคูณเจ็ดพัน
สามหมื่นห้าพัน
คูณเจ็ด
คูณอะไรก่อนคะ
สามหมื่นห้า
ห้าคูณ
ห้าคูณกับเจ็ด
ห้า
อ่ะห้าเจ็ดเท่าไหร่คะห้าคูณ
สาม
สิบห้า
เจ็ดได้เท่าไหร่
ห้าแล้วเติมศูนย์สามตัว
สามสิบห้าแล้วเราค่อยเติมศูนย์ไปอีกกี่ตัวจ๊ะ
สามตัว
เรา สามตัวง่ายใช่ไหมอันนี้ของเมื่อวานง่ายมากเห็นไหมคะกลายเป็นสามหมื่นห้าพัน
สาม
โอเคไหมคะพอเข้าใจนะคะอันนี้คือของเมื่อวานนะคะ ทีนี้วันนี้เนี่ยเราจะมา เรียนกันในเรื่องของการหาผลคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสามหลักแล้วค่ะคราวนี้มาเป็นสามหลักแล้วนะคะ เคลียร์อ่ะพอสามหลักปุ๊บค่ะคราวนี้ เรามาลองดูกัน อ่ะตัวอย่างค่ะเวลาเราเรียนหรือคำนวณจำนวนสามหลักทำอย่างไรอันนี้ยังไม่มีในแบบฝึกหัดนะคะดูตัวอย่างก่อนวิธีการก็คือน้องดูคร่าวๆก่อนนะคะสองคูณกับสองร้อยสามสิบสี่ทำยังไงวิธีการเราก็ตั้งจำนวนที่มากกว่าก่อนอ่าระหว่างสองกับสองร้อยสามสิบสี่อะไรมากกว่าคะ
ร้อยสามสิบสี่
อ่าสองร้อยสามสิบสี่ตั้งก่อนเห็นไหมคะตั้งอยู่ด้านบนเลยทุกคนเห็นเมาส์ที่ครูชี้ไหมคะ แล้วก็เขียนเครื่องหมายคูณแล้วสองเนี่ยเขียนด้านล่าง
เอ็น สอง
อ่าเขียนแบบนี้นะคะ จากนั้นเวลาที่เราเริ่มคูณเนี่ยเราจะเริ่มคูณจากหลักหน่วยก่อน อ่ะสองร้อยสามสิบสี่หลักหน่วยคือเลขอะไรคะเพนกวิน สองร้อยสามสิบสี่หลักหน่วยคือเลขอะไรคะตอนนี้
เลขสี่
เลขสี
ร้อย่ อ่ะ
อ่าเลขสี่ฉะนั้นสองต้องคูณสี่ก่อนเห็นไหมคะเห็นที่สีฟ้าไหม สองต้องคูณสี่ก่อนสองคูณสี่ได้เท่าไหร่คะ
ง่ายมากอะค่ะ
สองคูณสี่ได้เท่าไหร่คะ
ทำเป็นเลย
จ้าสองคูณสี่ได้เท่าไหร่ตอบก่อนค่ะ
แปดแปดค่ะ
แปดค่ะพอคูณหลักหน่วยเสร็จเห็นไหมคะแปดจะมาตอบอยู่ข้างล่างที่หลักหน่วยพอคูณหลักหน่วยเสร็จเราก็ไปคูณต่อที่หลักสิบ สองตัวเดิมไปคูณสามในหลักสิบเห็นไหมคะสีส้มๆเท่ากับหกแล้วหกก็จะไปตอบอยู่ในหลักสิบ
เท่ากับหก สี่
อ่าเห็นไหมคะ ตัวสุดท้ายสองต้องไปคูณหลักร้อย อ่า หลักร้อยนะคะสองคูณสองได้เท่ากับสี่ สี่ก็จะมาตอบในหลักร้อยคำตอบที่ได้คือสี่ร้อยหกสิบแปดนั่นเองนะคะ
ไม่
นี่คือหลักการในการตั้งคูณ
กูเลยเอามาวัด
อ่าเดี๋ยวเรามาช่วยกัน หนึ่งร้อยยี่สิบสามคูณสามครูต้องทำยังไงก่อนคะนักเรียนบอกมาเลย ครูต้องทำยังไงก่อน
แอนกูกูจะไม่เลยไม่
ครูต้องตั้งอะไรก่อนคะ
มันกู
หนึ่งร้อยยี่สิบสามคูณสาม
ตั้ง ร้อย
ตั้งอะไรก่อนคะใบขิง
ตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบสาม
ตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบสามไว้ก่อนเลย อ่า ครูเขียนห่างๆหน่อยนะคะ จะได้คูณได้ชัดเจน
เท่ากับสามร้อยหกสิบเก้า
เดี๋ยวค่ะ
เท่ากับสามร้อยหกสิบเก้า
เราคูณแบบตั้งคูณนะคะ จากนั้นใส่เครื่องหมายอะไรคะ น้องปลื้ม ใส่เครื่องหมายอะไรคะลูก คูณ
คูณ
อ่า แล้วคูณด้วยอะไรคะ
สาม
สามวางตรงไหนคะ สามวางตรงไหน
ข้างล่าง
ล่างเลขอะไร
ล่าง
ล่างหลักอะไร
น้ำเลขสาม
ล่างเลขสามหรือล่างหลักหน่วย
สี่
แบบนี้ จากนั้นขีดเส้นใต้หนึ่งครั้ง และสองครั้งสำหรับเขียนคำตอบ ครูอาจจะเขียนไม่ตรงเท่าไหร่นะคะ อ่ะ เริ่มต้นเราเอาสามตัวนี้คูณกับหลักไหนก่อน น้องโตโต้ สามตัวนี้คูณกับหลักไหนก่อนคะ โตโต้ครับ ได้ยินไหมครับ สามตัวนี้คูณกับหลักไหนคะ
หลักหน่วย
หลักหน่วย หลักหน่วยของเราก็คือเลขสามตัวนี้ถูกไหมคะ
สาม
ฉะนั้นสามต้องคูณสาม สามคูณสามได้เท่าไหร่คะ เนาะ
เก้า
สามคูณสามได้เก้า
เก้า
เขียนเก้าในคำตอบของหลักหน่วย แบบนี้ ต่อไปสามตัวเดิม สามตัวนี้นะคะ คูณตัวไหนต่อคะเพนกวิน
สอง
ซื่อๆตอบแล้ว โอเค สองคูณตัวนี้ต่อถูกไหมคะ คูณสองต่อ สามคูณสองได้เท่าไหร่คะ
หก
หก อ่า แล้วหกครูจะไปตอบตรงไหนเนี่ยครูจะไปใส่ตรงไหนดีหก
ห้าหลักคูณเลขสอง
หลักสิบ
อ่า ข้างล่างเลขสองหรือในหลักสิบนั่นเอง ต่อไปค่ะ สามเหมือนเดิม ตัวนี้เหมือนเดิมเลย คูณหลักไหนต่อคะ ชมพู ชมพู
หนึ่ง
คูณอะไรต่อคะชมพู
ร้อย
หลักร้อย
คูณหลักร้อยก็คือ คูณหนึ่งถูกต้องไหมคะ สามคูณหนึ่งได้เท่ากับเท่าไหร่คะ
สาม
สามค่ะ ฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือสามร้อยหกสิบเก้านะคะ
เป็นตรงคูณเลขหนึ่ง
สามร้อยหกสิบเก้านั่นเอง โอเคไหม คราวนี้ คราวนี้จ้ะ
ไร
อ่า ทุกคนเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบในแบบฝึกหัดของตัวเอง หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบในแบบฝึกหัดของตัวเอง แบบฝึกหัดเล่มสองนะคะ เปิดเลยจ้ะ หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกัน
แล้วกูเปิดแล้ว
จ้ะ ทุกคนเปิดหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ น้อง น้องก้าวมีหรือยังลูกหนังสือหนังสือแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะ เปิดรอเลย น้องธนัทธนัทเปิดหนังสือเลยค่ะ หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
เปิดแล้วค่ะ
ค่ะ พร้อมนะคะทุกคน
เดี๋ยวครูทราย
จ้า
มีเรื่องจะถาม
ธนัทคะเราเรียนอยู่ ฉะนั้นถามเฉพาะเรื่องเรียนนะคะ มีอะไรคะ
คือครู คือ เล่มสองแต่นี่คือเล่มหนึ่ง
เล่มหนึ่งครับ เราเรียนเล่มหนึ่งก่อนครับ อยู่บทสุดท้ายนะครับ ยังเหลืออีกบทหนึ่งคือการคูณ น้องเปิดหนังสือแบบฝึกหัดเล่มหนึ่งหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ อ่า พร้อมไหมครับ ทุกคนพร้อมไหมคะ ทุกคนพร้อมไหม อ่า เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวครูจะให้พวกเราช่วยกันทำนะคะ อ่า ข้อแรกเลยนะคะ สามร้อยสิบสองคูณสองอ่ะ ใครจะเป็นอาสาสมัครข้อนี้บ้าง อ่ะ ขออาสาสมัครก่อน อ่ะ ซื้อซื้อยกมือ โอเค ซื้อซื้อหนึ่งร้อยสามสิบสองคูณด้วยสอง เขาเขียนมาให้เราเรียบร้อยแล้ว แต่จะมีช่องว่างที่เราจะต้องเติมใช่ไหมคะ อ่ะ ฉะนั้นเริ่มต้นเราต้องคูณจากหลักไหนก่อนคะ เลขอะไรคูณกันก่อน เริ่มต้นเลย
สองคูณหนึ่งค่ะ
เอ่อ เดี๋ยวเราเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะ อ่ะ ตรงนี้ก่อน สอง ตรงที่เขาบอกมาแล้วเนี่ย สองคูณอะไรก่อนคะ ขั้นแรก สองคูณ
สอง
สองคูณสองก่อน ซึ่งได้สี่ เขาเขียนมาให้เราแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไป
ครูทรายครับ
ค่ะ ต่อไปสองคูณอะไรต่อคะ ซื้อๆอาสาสมัครนะคะ ข้อนี้
สองคูณหนึ่ง
สองคูณหนึ่งได้เท่ากับเท่าไหร่คะ
สองคูณหนึ่ง
ใช่ เท่ากับ
สอง
สอง
สอง ตอบสองในหลัก
หนูเสร็จแล้วนะคะ
ได้ค่ะ
เสร็จแล้วครับ
คนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ ทำไปพร้อมๆกับที่คุณครูเขียนเลยนะคะ เพื่อนๆช่วยกันอยู่นะคะ ต่อไปซื้อๆสองตัวเดิมคูณอะไรต่อคะ
คูณสาม
คูณสามในหลักร้อย ได้เป็นเท่าไหร่คะ ขอโทษนะคะ สัญญาณติดติดขัดขัดนิดนึงลูก
หกค่ะ
หกค่ะ โอเค ฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือ หกร้อยยี่สิบสี่ เวลาตอบเขียนเลขไทยค่ะ เขียนเลขไทย ครูเขียนอะครูเขียนไม่สวยเท่าไหร่นะคะ ลูก ครูเขียนกับคอมพิวเตอร์ เขียนไปได้เลย
ผมเขียนเสร็จแล้วครับถึงข้อหกแล้วครับ
โอเค อ่ะ หกร้อยยี่สิบสี่ นะคะ โอเคนะ อ่ะต่อไปค่ะ ข้อที่สอง มังกรทันไหมลูก ทันไหมจ๊ะ ทันไหมคะ ทันไหมคะ ชมพูทันไหมคะลูก ชมพู
เปิดไมค์
ชมพู ชมพูหายไปไหน ชมพู โอเค ทันนะคะ จ้า จ้า อ่ะ ข้อสอง ใครจะเป็นอาสาสมัครจ้า ข้อสอง
ท่านครับ
ใครใครเอ่ย ใครเอ่ย โจโจเหรอ ไหนอะ
ผู้ชายครับผู้ชาย
ครับผม
วันนี้กี่โมง
ข้อสอง ใครจะช่วยเพื่อนลูก ข้อสอง เปิดไมค์บอกครูครับ
เมื่อกี้ตัวยกมือ
เปิดไมค์บอกครูนะ
ตัวตัวช่วย ตัวตัวช่วย
โจโจใช่ไหมคะ โอเค
ตัวยกมือ
โจโจยกมือ <laughs> อ่า โจโจมา ไหนๆก็ยกมือครูเห็นแล้ว โจโจ
นะ
ข้อที่สองนะคะ ทุกคนทำให้พร้อมกันเลย คนที่ทำได้ก็ทำไปก่อนได้เลยลูก ข้อสองค่ะ หนึ่งร้อยสิบสองคูณสี่ โจโจ ตัวแรกค่ะ สี่คูณอะไรก่อนคะ
สี่คูณสอง
สี่คูณสองได้
แปด
แปด อ่า ได้แปด เขาเขียนให้แล้ว ต่อไปสี่คูณอะไรต่อคะ
สี่คูณหนึ่ง
สี่คูณหนึ่งได้เท่าไหร่คะ
สี่
ได้สี่ โอเค เขียนสี่ไปเลย ทุกคนเขียนไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ สี่คูณอะไรต่อคะ
สี่คูณ
สี่คูณหนึ่งได้สี่
คูณหนึ่งในหลักร้อยได้สี่เหมือนกัน ใส่สี่ลงไป โอเคคำตอบ
สี่ร้อยสี่สิบแปด
คำตอบที่ได้คือ สี่ร้อยสี่สิบแปด เขียนเป็นเลข ไทย เขียนเป็นเลขไทย อ่า โอเคไหมคะ ทันไหมคะ
ดูมือสมัยนี้เพื่อนจะมองอีกไหม
อ่า คนที่
กันครับ
คนที่ทำได้แล้วและทำได้รวดเร็วน้องทำไปพลางๆได้เลยนะลูก แล้วก็ค่อยทวนคำตอบกันนะ
ก็ไม่เกี่ยว เอา
อ่า ทีนี้ เดี๋ยวครูบอกไว้ก่อนนะ ก็คืองานของเราอ่ะ หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะ ที่ต้องทำและส่งครูวันนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะช่วยกันทำในห้องไปก่อนนะคะ ส่วนที่เหลือเนี่ยให้นักเรียนทำเอง อ่า ครูขอผ่านข้อนี้ สองข้อนี้ไปก่อนได้ไหมคะ ทันไหมลูก มังกร ครูขอผ่านข้อนี้ไปก่อน เขียนทันไหมลูก เสร็จหรือยังครับ ได้ยินครูไหมคะ เด็กๆได้ยินครูไหมคะ ฮัลโหล ได้ยินไหมคะ?
ทุกคนหลุดไปอ่ะ <laughs> ทุกคนได้ยินครูไหมคะ ฮัลโหล ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะครูหลุดไปลูกขอโทษที
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
หลุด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 เน็ตหลุดจ้ะ
เล่นแดง
โอเค มาต่อที่ข้อ
เล่นไม่ได้พอเราก็เด็ก
ข้อสามนะ อ่ะ ข้อสาม ข้อสาม ต่อที่ข้อสามจ้ะ อ่ะ ใครจะช่วยคะ ข้อสาม
ก็สาม
ใครดีจ๊ะ ใครดีจ๊ะ มังกรเอาไหมลูก มังกรเล็กเอาไหม มา ข้อสามมา มังกรเล็ก
อะไรครับ
มาช่วยข้อสามโอเคไหม
ถามไหน
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะ
อ่า ลองดู ลองดู อ่า มังกรข้อที่สาม สามร้อยสามคูณสาม อ่า สามต้องคูณอะไรก่อนครับ
คูณอะไรก่อนถาม
คูณตัวไหนก่อนลูก
คูณสาม
อ่า ตอบเลยลูกไม่เป็นไรครับ สามคูณสามได้เท่าไหร่ลูก
คูณสาม
ตอบดังๆเลย
ได้เก้า
ได้เก้า ฉะนั้นเราก็เติมเก้าเข้าไปในหลักหน่วยใช่ไหมครับ แบบนี้ อ่า ใช่ไหมครับพี่มังกร
ครับ
ต่อไป
ได้ครับ
พี่มังกร สามคูณอะไรต่อลูก
ศูนย์
ศูนย์ อ่ะ สามคูณศูนย์
ยัง
ได้เท่ากับศูนย์ก็ใส่มาให้เราแล้ว ใช่ไหมครับ สุดท้ายลูก สามคูณอะไรอีกครับ
สาม
สามหกสาม
สามคูณสามตัวนี้ โอเค เก่งมากครับ สามคูณสามได้เท่าไหร่ครับ
เก้า
เก้า
เก้า เราก็ใส่เก้าที่หลักร้อยแบบนี้ คำตอบก็คือ เก้าร้อยเก้า เก่งมากครับมังกร โอเค เขียนเลขไทยในคำตอบเลย
แม่ไม่กังวลเลย
โอเค อ่า ทันไหมคะ ข้อที่สาม เมื่อกี้เน็ตหลุดไปขอโทษด้วยนะลูก
ครับ
ครูหายวับไปเลยใช่ไหมคะ <laughs>
หก
ต่อไป
ว่าหาไม่
หายไปเลย ข้อที่สี่ลูก ข้อที่สี่ ใครจะช่วย ข้อที่สี่
หนูเปลี่ยนชื่อใหม่เหรอ
ใครดี ใครดีใครดี
เลยอ่ะมัน
มีใครช่วยบ้าง ข้อที่สี่
กูกูไปสอนเพื่อนที่ทำเป็น
ใครดี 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 ชมพูได้ไหมลูก ข้อสี่เอาไหม ลองดูนะคะ ชมพูลองดูนะคะ
ลองดู
อ่ะ ข้อที่สี่หนึ่งร้อยเอ็ดค่ะ
เคยทำอยู่
คูณห้า ห้าตัวนี้ต้องคูณอะไรก่อนลูก
ห้า
อืมคูณห้า
คูณอะไรก่อนลูก อ่า ระหว่างหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งตัวข้างหลังสุด คูณตัวไหนก่อน
สิบค่ะ
อ่า ตัวข้างหลังสุดตัวนี้นะจ๊ะ ห้าคูณหนึ่งได้เท่าไหร่คะ
ห้าค่ะ
ห้าค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปห้าตัวเดิมคือตัวนี้นะคะ ต้องคูณอะไรต่อคะ
ศูนย์
แล้วหลังไม่ตกด้วยแล้ว
คูณอะไรจ๊ะ ถัดไปถัดไปศูนย์เก่งมากค่ะ
ศูนย์ค่ะ
ต้องคูณศูนย์ตัวนี้ใช่ไหมคะ ห้าคูณศูนย์ได้เท่าไหร่คะลูก อะไรก็ตามที่คูณศูนย์จะได้เท่ากับ
ด้วยตอน
ศูนย์
ศูนย์เก่งมากค่ะ อ่า และตัวสุดท้ายห้าต้องคูณหนึ่งที่หลักร้อย ซึ่งก็เขียนมาให้เราแล้วว่าตอบห้า ฉะนั้นข้อนี้คำตอบคือห้าร้อยห้า เก่งมากค่ะชมพู โอเค อ่า ได้ไหมคะ
จะเปลี่ยนชื่อ
คุณจะเปลี่ยน
ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาจีน
โอเค ทันไหมคะน้องมังกร
ภาษาจีนเหรอ
มังกรทันไหมลูก มังกรไปไหนแล้ว มังกรใหญ่ ทันไหม
ทันครับ
โอเค เก่งมากลูก ทัน เก่งมากครับ อ่ะ
เดี๋ยวผมจะรอดินสอก่อน ดินสอหัก
โอเค ครูไปหน้าต่อไปนะคะ ครูไปหน้าต่อไปนะลูก
โอเค
อืม
อ่ะ ต่อไปค่ะ จะอยู่ในหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อ่า ข้ออื่นเนี่ยพวกเราทำเองนะคะ ให้พวกเราลองทำเอง ส่วนที่เหลือที่ครูไม่ได้ยกตัวอย่างให้ทุกคนทำเองนะคะ ต่อไปหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยเขาไม่เขาไม่มีช่องว่างอะไรมาให้เราแล้ว เขาให้เราคิดเองทั้งหมดเลย
มากกว่าสี่
เขาให้เราคิดเองทั้งหมดเลยนะคะ อ่า ลองดูข้อที่หนึ่ง เจ็ดคูณหนึ่งร้อยเอ็ด เราจะต้องเอาหนึ่งร้อยเอ็ดขึ้นมาก่อนเห็นไหมคะ อ่ะ ข้อนี้ครูยกให้น้องปลื้มนะ น้องปลื้ม น้องปลื้มลองดูนะลูก อ่ะ น้องปลื้มลองเปิดไมค์เลยนะครับ อ่ะ พอเราตั้งตัวเลขเสร็จ หนึ่งร้อยเอ็ดคูณเจ็ดนะครับ จากนั้น เราจะต้องคูณตัวไหนก่อนครับ น้องปลื้ม
เจ็ด
เจ็ดคูณอะไรก่อนครับ
หนึ่ง
อ่ะ เจ็ดคูณหนึ่งตัวหลังสุดตัวนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง
เจ็ดคูณหนึ่งได้เท่าไหร่ลูก น้องปลื้ม เจ็ดคูณหนึ่งได้เท่าไหร่ครับ อะไรก็ตามที่คูณกับหนึ่งเขาจะได้เท่าเดิม จำได้ไหมครับ ฉะนั้นเจ็ดคูณหนึ่งก็จะได้เท่ากับ
หนึ่ง
เจ็ดลูก หนึ่งอะไรก็ตามที่คูณหนึ่งจะได้ตัวมันเอง ฉะนั้นเจ็ดคูณหนึ่งจะได้เจ็ด
เจ็ด โตโตแก้
ค่ะ โอเค ต่อไปน้องปลื้ม เจ็ดตัวเดิมของเราไปคูณอะไรต่อลูก
หนึ่งศูนย์
ไปคูณ อ่าคูณศูนย์ตัวนี้นะจ๊ะเก่งมากเจ็ดคูณศูนย์ได้เท่าไหร่ลูก
เจ็ดเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดคูณศูนย์นะลูกอะไรก็ตามที่คูณศูนย์มันจะได้เท่าไหร่ครับ
ศูนย์
ศูนย์อ่าเก่งมากอะไรก็ตามที่คูณศูนย์จะได้ศูนย์ อ่าตัวสุดท้ายค่ะเจ็ดตัวเดิมตัวนี้แหละคูณอะไรต่อคะ
เจ็ดเจ็ด
หนึ่ง
คูณหนึ่งตัวที่อยู่หลักร้อยข้างหน้าสุดตรงนี้เลยอ่าเจ็ดคูณหนึ่งได้เท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่ง
เจ็ดคูณหนึ่งน้องปลื้มเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะเจ็ดคูณหนึ่งก็จะได้เจ็ดเก่งมากครับ
เจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสอง
อ่า ฉะนั้นคำตอบคือเจ็ดร้อยเจ็ดนั่นเอง
ครูได้
อ่า
เสร็จหน้าหนึ่ง
ขึ้นข้อหนึ่งเอง
พอจะได้ไหมคะ
ครูได้ ครูได้ขึ้นข้อหนึ่งเองหนูไปหนูข้อหกแล้ว
<laughs> หนูไปข้อหกแล้วไม่เป็นไรลูกอ่าฉะนั้นเนี่ยฟังก่อนนะคะงานของเราจะมีสองหน้านะลูกนะวันนี้
เสร็จแล้ว ครูช้ามาก ครูอิสอิสโล
ทุกคนต้องส่งครูนะ
อ้าวผมลืม
มีสองหน้านะก็คือหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ
My teacher is slow
อ่าฟังก่อนค่ะ โจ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 ฟังก่อนลูก อ่า เราจะมีสองหน้าที่ต้องส่งครูคือหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดวันนี้นะที่เราช่วยกันทำนี้นะคะต้องส่งครูนะ
ไม่ไปไหนไม่รู้ ไป
อ่าข้อสองอีกสักคนนึง ครูขอใครเดียมมังกรได้
ไม่เอาหนูนะไม่เอาหนู
หนึ่งหนึ่งเก้า
ไหมลูก อ๋อธนัทธนัท ธนัทมาข้อสองธนัทมาเลยข้อสองมาจ้ะลูก
ตึ๊ดตึ๊ดเดียว มันมีแต่หนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่ะ
เออง่ายจังอ่ะข้อนี้อ่ะอ่าธนัทเริ่มต้นค่ะเก้าต้องคูณอะไรก่อนลูกข้อที่สอง
ข้างหลังข้างหลัง
เก้าคูณหนึ่ง
ข้างหลัง
เก้าคูณหนึ่งตัวไหนคะตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สาม
ตัวที่สาม
ที่สาม
ตัวสุดท้ายนี้เนาะอ่าได้เท่ากับเก้าใช่ไหมครับต่อไปค่ะเก้าคูณอะไรต่อ
ตัวที่สาม เก้าคูณเก้า
สอง
ฮะเก้าเก้าคูณอะไรนะ
หนึ่ง
เก้าคูณหนึ่งเก้าคูณหนึ่ง
เก้าคูณหนึ่งในหลักอะไรครับ
ในหลักสิบ
หลักสิบได้เป็น ได้เป็น
เก้า
เก้าโอเคและสุดท้ายเก้าคูณหนึ่งในหลักอะไรครับ
เอามันไอ้หนึ่ง
หน่วย
ในหลักอะไรครับตัวสุดท้าย
หลักหน่วย
หลักหน่วยเราไปแล้วนี่หลักหน่วยเราจะเริ่มจากหลักหน่วยแล้วไปหลักสิบแล้วก็ไปหลักอะไรคะ
หลักร้อย
หลักร้อยค่ะลูกโอเคเก่งมากฉะนั้นเก้าคูณหนึ่งในหลักร้อยก็จะได้ เท่าไหร่คะเก้าโอเค
เก้า เก้า
เก้าเก้าหมื่น
ฉะนั้น ในเก้าหมื่นเนี่ย
เก้าเก้าหนึ่งพัน
ตอบอะไรคะไหน
เก้าเก้าหนึ่งพัน
ไม่ใช่ค่ะอ่านสิคะอ่านสิคะตอบอะไรคะธนัท
บอก บอกบอกเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าร้อยเก้า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าโอเคครับเอาเขียนเลยเก้าร้อย เก้าสิบเก้าโอเคนะคะ อ่า
เก่งเวะ
ครูยกตัวอย่างแค่นี้นะคะ ที่ให้พวกเราช่วยกันทำที่เหลือให้พวกเราลองทำเองนะคะ
ตรงนี้แหละ ตรงกลาง
มีแค่สองหน้าคือหนึ่งร้อยหน้าสิบห้าหนึ่งร้อยเจ็ด
เป็น
เสร็จแล้วครับของหน้า
สิบ กับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบางคนก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บางคนก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้
ครับผม
นั่นเหรอ
อ่า ฉะนั้นฟังค่ะ งานที่ต้องส่งครูมีสองหน้าคือหน้าไหนคะสำหรับวันนี้
หนึ่งเจ็ด
หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับ
เจ็ดสิบ